ขอไข่อะไรพวกนี้
ได้ความรู้
ได้ความรู้เนาะ เลขหนึ่งถึงสิบใช้เบอร์อะไรครับนี่ใช้เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับ
จับฉากเขาเรียกจับเสี้ยม
จับเสียม
ดูนะ
เรื่อง
อันนี้ทรงนักเรียนนะครับทรง
อยากพูด
ทรงนักเรียนเอาเบอร์หนึ่งจับเสี้ยม
นักเรียน อ่าสอนวิธีตัดทรง
ตรงลานบิน
สอนวิธีตัดทรง
นักเรียน
ง่ายๆแล้วตรงลาน
นักเรียนไม่ถึงหนึ่ง
ครับ
บินครับ
ไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จแล้ว
ตรงทหาร
ครับ
ทรงนี้ ทรงจับเสี้ยม
ตรงลานบิน
ครับ
เอาเบอร์หนึ่งจับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับนี่
ครับพอ
สุดยอดมากเลยนี่
พอ พอเราใช้เบอร์หนึ่งจับเสี้ยมนี่ดูนะฮะไม่ต้องใช้หวี
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคของช่างกันงาและช่างอ้อนดงใหญ่เท่านั้น
ครับ
แต่ช่างอื่นมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาจะเอาไปเรียนรู้ เบอร์สอง
ครับประยุกต์กันเอานะครับอันนี้เบอร์สอง
ไปยุกกันเอาเบอร์สองใส่ด้านบนแล้วตัดข้างบนปึ๊บไม่ถึงนาที
ครับ อ่าเบอร์สองจวด
เสร็จแล้ว
จวด รอไหมที่นี่
อืม
รอไหม โอ้ยรอ
เห็นไหม เราจะตัดทางไหนก่อนก็ได้ตัดทางบนข้างล่างก่อนก็ได้
อืม ครับนี่ครับ
แต่เรามีจับเสี้ยมก่อนแล้วเราก็ตัด
โอเคเลยเนี่ยสุดยอดมากเลยเนี่ย
อ่าผ่านผ่านแล้วเห็นไหมครับ
ผ่านจบ
อ่าทีนี้คน
ทีนี้เราก็มาลงขอบ
สมมุติว่าคนไม่เป็นก็ตัดได้ดูนะฮะ
ลงล่าง
เราถอดเบอร์สองออก
ครับ
ปึ๊ก สมมติว่ายื่นกรรไกรให้ไม่เป็นไถเลยด้านข้างไถยังไงก็ได้ลองดูสมมติ
ครับ ครับ อ๋อไถไถยังไงก็ได้นะ
ท่านไปยืนไถแล้วก็จับโซฟิลพร้อม
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
ไถเลยไถเลยครับ
โอ้ย
ยังไงก็เข้า วิธีเรียน
เอา พอแล้ว
ดูนะฮะ
ครับกลัวจะเสียทรง
เอาเป็นแล้ว
ไม่มีเสียไม่มี
ของลูกหลาน
เป็นเลยค่ะ
เสีย ไม่มีเสีย
เดี๋ยวจะเสียทรงลูกหลาน
มันอะไร
เดี๋ยวหัวลายอีกเป็น
คือ
อะไรก็
เรื่องเลย
คือท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านไม่กลัวหัวลายเพราะลายมันไม่ใช่หัวอาจารย์นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ หัวนายน้อยเนาะ
อืมไว้นายหน่อยเอง
นายน้อยเริ่มกังวลแล้วนะสายตาเริ่มกังวลแล้วนะ
อืม
โอ้ยต้องวางจะ ตัดเป็น ตัวหนุ่นตัวนี่เป็นตัวเอ็มเออ
เขาเรียกจับเสี้ยมจับเสี้ยม
จะเอาภาษาอังกฤษตัวอะไรครับ
เออ
นายน้อย
เอาตัวเอหรือตัว
ถ้าเป็นตัวเอ็มหรือตัว
ตัว A
บี
ไอได้หมด
ตัว B เอาตัวอะไร
สมมุติเอาตัว เอส ก็นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยว
ฮะ
ข้าว
ทำให้ดู
ของ
ฮะ
เอาตัวเอส
ข้าว
ปึ๊บ
ตัวเอสตัวเอ็มของ
อืม
ฮะทรงขัดใจแม่ป่ะ
ข้าว แบทแมน
ทรงขัดใจแม่เนี่ยตัวเอสนั่นเป็นตัว
ตัวเอสดู
เอส แล้วนะ
ปึ๊บเอา
แบทแมนได้เลยตัวเอสแบทแมน
เอาแกะสลักให้ดูพร้อมเลย
ได้ถามลูกค้ามัน ตัว เอส โอ้เอาตัวเอส
อ่าดูตัว เอสดูอีกที
ว่าตัวเอสเนี่ย
นี่ครับตัว เอส ครับนี่ตัวเอสนะครับตัว
ง่ายสำคัญแล้ว
ล่างล่างเงาเฉย
เอส นี่ ครับลากเงาตัว เอส นะครับเป็นตัวเอส
อืมเราทำให้ดูทำให้ดู
นี่นะครับมีตัวเอส
อ่า
มาแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวครูจะโวยวายขึ้นมา
อันนี้อันนี้เป็น อะไรต้องตัดทรงนักเรียนให้เขา
ครับต้องตัดทรงนักเรียนเราจะเอาทรงอะไรก็ได้เนาะรูปหล่อเนาะ
ส่งขัดใจอาจารย์
ได้ทุกทรง
ขัดใจแม่นี่เลย
อ่ารูปหล่อเขาไม่มีปัญหานี่คนนี้ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่มีปัญหา
จะเป็น skinhead ก็ได้เนาะเออ
ได้หมด ได้หมด
เขาไม่มีปัญหาแต่ไปโรงเรียนเขาจะอาจารย์จะว่าไหมถ้า
ครับ
skinhead
ไม่ว่าละเพราะว่าช่วงนี้เขาปิดเทอมช่วงนี้ปิดเทอมช่วงนี้
ไม่ว่าเนาะ
อย่างนี้เลยครับต้องเรียนเลยครับ
ปิดเทอม
ช่วงนี้ปิดเทอม
กูไม่มีการขัดใจเลย
ช่วงนี้เขาปิดเทอมภาคฤดู
ครูไม่ว่าอะไรนะ skinhead
หามหามตัวเอ็มตัวเอสแต่พอ
เออใช่
หามอย่างเดียวเลย
อืม
หามตัวดาว
โอ้แน่นอนเลยคนนี้
กูก็ตามใจนักเรียนด้วยเนาะ
อืม
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดเลยแล้วนี่
ไม่ใช่ตามใจผู้ปกครองเขาผ่านไง
อืม
ผู้ผู้ปกครองเขา
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
เราเราคุยกันนานเราลืมใช้บริการคือเปิดแอร์
อ่าตอนนี้จะเปิดแอร์เปิดพัดลมให้เปิดแอร์ให้นะครับผม
แล้วก็เปิดพัดลม อ่าเย็นแล้วตอนนี้มีแล้วมีสองอย่างแอร์ก็ประยุกต์ใช้
อ่า ตอนนี้แอร์มีแล้วนะครับที่บ้านอาจารย์กันอากันงาช่างหล่อมีแอร์แล้วนะครับผม
แอร์ประยุกต์ใช้ อ่ามีแอร์แล้วแอร์แอร์
อันนี้ใช้พัดลมของแอร์นะครับถอดออกมา
สามตันน้ำหนักสามตันใช้กับแอร์สามตัน
ครับ ถอดออกมาโอ้สุดยอดเลยครับ
เย็นเลยทีนี้เย็นเลย
เย็นเลยครับเย็นเลย
ประยุกต์ธรรมชาติ
ครับแต่ข้างบนไม่น่าเปิดแล้วครับสยอง
ต้องเราไปหยองปิดให้ก็ได้
ข้างบนปิดก่อนครับปิดก่อนปิดให้นักเรียนปิดนะครับปิดข้างบนนะครับเปิด
อ่าปิด
เดี๋ยวเวลาลูกเนาะเดี๋ยวเวลาเล็กก็
ข้างล่างก็พอ
อืม
ลูกครับผม
ใช่เกิดเขายืนเขาอะไรขึ้นมานะ
เมื่อกี้มัน
กำ
เออมันจะ
เมื่อกี้ช่างมัน
หัวจอด
อันตราย
ร้อนช่างมันร้อน
ครับผมอันนี้เราก็จะไม่เปิดนะครับเราเผื่อไว้ให้ผู้ใหญ่แค่นั้นเองของเด็กเราจะไม่มีการเปิดเราจะเปิดตัวโน้น
อืมแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละอืม อืม
จะได้ไม่อันตราย
อืม
เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับพัดลมแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้ว
มันจะหายไปหมดแล้ว
ครับมันจะหายไปหมดแล้วใหญ่เกินไป
อนุรักษ์ไว้อืม
เคยหล่นมาทีที่บ้าน
อืม
ที่ตอนผมไปอยู่กรุงเทพเคยหล่นมาอยู่นะ
อืม
หล่นมาแล้วกันโอ้ยน่ากลัวครับน่ากลัว ใกล้เสร็จหรือยังครับนี่รูปรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเกือบแล้วเดี๋ยว
เสร็จแล้วเนาะรอไหมรูปรอ โอ้ยรอรอ
รอ
คนนี้รอเนี่ยเห็นหน้าตัวเองไหมรอไหม
เขาอยู่หมู่หนึ่งเขาบอก
อยู่หมู่หนึ่งเนาะ
เขานามสกุลนาเมืองรักเหรอ
อ๋อ
เขานามสกุลนาเมืองรักอืมเขานามสกุลนาเมืองรัก
อาจารย์บุญมีนาเมืองรักนี่ หลานอาจารย์บุญมีนาเมืองรักนี่นะ
อืม
อืมสุดยอด
คนนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย
คนนี้ไม่ธรรมดาสายตานะครับไม่กลัวอะไรเลยนี่จะเป็น
อืม สายตาเขาเป็น
หัวหน้าคนนั้นนี่
เขาเป็นทายาทของนายยงมามัง
โอ้ครับ
อืม
สุดยอดสุดยอด
คุณคุณยายทวดเขากำลังนั่งรออยู่นี่ข้างล่างเนี่ย
คุณยายทวด
อืม
ยายทวดตัดทรงดอกกระทุ่มเนี่ยนะยายทวด
เออทรงดอกกระทุ่ม
ตัดทรงดอกกระทุ่ม
แกมาตัดประจำแล้วสามเดือนแล้วแกเพิ่งมา
ครับ
ตั้งแต่แกตัดครั้งก่อนนะฮะ
มอ
สามเดือนแล้วแกก็มาตัดแต่ที่นี่ประจำ
อ๋อ ครับ
แกไม่เคยไปตัดที่อื่น
อืม
อืม
ชอบช่างที่นี่เพราะร้าน
นั่นสะอาดพูดอืม
สะอาดโพดก็เนาะ คุณยาย
สะอาดพูดสก
ร้านนี้สะอาดโพด
สกปรกที่สุดในโลกว่ะ
มีใจซกโครกดอกสะอาดโพด
ภาษาพี่ไม้
สะอาดโพด
ร้านบ้านนอกแล้วครับเนาะราคาขนาดนี้เนาะ
ครับ
เราก็เสร็จแล้วเนี่ย
ก็ช่วยเหลือกันครับช่วยเหลือกันไปสนุกสนานเฮฮากันไป
สนุกสนานเฮฮาไปเนาะหลุยเนาะ
มีความสุขคิดบวกกันไปสนุกสนาน
เดี๋ยว หลิวร้องเพลงได้ไหมหลิว
ครับ
ร้องให้ฟังสักเพลง
ร้องเพลงได้ไหม
เอาไม่ได้
ฝึกหัดร้องเพลงเนี่ยจะได้เป็นนักร้องเป็น K-pop A-pop
อืม อืมเพลงเคป๊อปเอป๊อปอืม
J-pop
อืม
ลองดู ชีวิตก็คือเราคิดบวกแล้วก็มีความสุขกับชีวิตประจำวันทำตัวให้มีความสุขนะครับผม
คิดบวก อืม ใช่ถูกต้องครับ
แล้วแล้วร่างกายจิตใจเราก็จะดีขึ้นโรคภัยร้ายแรงอะไรต่างๆก็จะห่างไกล
สมองก็สมองก็ไม่เบลอเออ
มีทางวงการแพทย์ก็บอกความเครียดนี่เป็น เป็นโรคทำให้เกิดโรคหลายโรคเลยนะครับแม้แต่โรคมะเร็งนี่ก็ความเครียด
เป็นเหตุ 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 อ่าเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นเหตุ
ถ้าคนเราสนุกสนานเฮฮาคิดบวกมันก็จะห่างไกลโรคนะครับผม
อืม อืม อื
มันจะมีส่วนช่วยกัน
เฉยๆนะ
ทั้งนี้เฉยนะโกนแล้ว
เสร็จแล้วครับเนี่ยมา
โกนแล้วโกนแล้วโอเค
นี่ก็แล้วแล้ว นักเรียนรอ
รอ
ฮะ อ้าวพ่อคนแล้วมาเสร็จแล้ว
เอารอไหมตอนนี้ขอเสียงหน่อยรอไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
รอไหมรอไหม
สวัสดีครับก่อนเออ
ครับรอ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 ตอนนี้รอรอ